เกาลัดที่เมืองไทยขายกิโลละสองสามร้อยเราได้เก็บฟรีแบบบุฟเฟ่ไปเลยแบบเก็บเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นอาทิตย์เป็นวันที่น่าเบื่อที่สุด
แต่ที่นี่มีให้ วัน
เพราะว่าร้านค้าในเบลเยียมทุกๆร้านแทบจะปิดหมดเลยคิดได้ว่าเกาลัดน่าจะเก็บได้แล้วจะยังไม่สุกเต็มที่พากันขับรถมาดูเกาลัดว่ามันสุกหรือยังที่สวนสาธารณะแถวๆบ้านเราค่ะ
มีก็ แต่แล้วนะ ก็เลย
ปรากฏว่าก็ยังไม่สุกเต็มที่ก็พอมีลูกเกาลัดให้เราได้เก็บอยู่เออ
แต่ จริงๆไม่ต้องใช้ไม้สอยลงมาก็ได้นะ
แต่นางอยากโชว์อะถ้ามันสุกงอมแล้วเนาะมันก็จะหล่นลงมาเองค่ะ
เออ
ไม่ต้องไประวังแค่มันตกใส่หัวก็พอ
สอย คนที่
ที่นี่เขาจะไม่ค่อยนิยมกินลูกเกาลัดกัน ไม่รู้ว่าทำไมเนาะเพราะว่ามันแกะยากด้วยละมั้งต้นเกาลัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
อาจจะเป็น ใบ ลำ
ต้นก็ค่อนข้างสูงใหญ่
สมัย
มีหนีตามป๊าป๊ามาอยู่เบลเยียมนะ คือตื่นเต้นมากเห็นลูกเกาลัดหลายจ้าแต่ซื้อกินที่เมืองไทยไง
สะออน เคย มาเห็นต้นเกาลัดครั้งแรกคือแบบว่า โอ้ my god
ตื่นเต้นไม่เคยเห็น
ประมาณแบบ feel บ้านนอกเข้ากรุง
มีเก็บเกาลัดมาแบบว่าเป็นกระสอบได้เลยนะตอนนั้นมีเก็บมาเยอะค่ะ
สรุป
แต่ก็ไม่มีปัญญาทำกิน
เพราะว่ามันเอามาทำกินยากค่ะ
ลองเอามาทำหลายวิธีหลายสูตรมาก แต่ก็ไม่เป็นแนะนำว่าให้ใช้มีดกรีดเกาลัดแล้วก็เอาเข้าปรากฏว่ามันระเบิดทีเนี้ยมีก็เลยกลัวอีกเลยเข็ดไม่เอาอีกเลย
บางคนผล เตาอบ โอ้ยสามีดิฉันก็มาพะวอแพร่อะไรแถวนี้ตกใจหมด โอ้ย
นางชอบหยอกจ้าทุกคน
เกือบมีหงายหลัง
น้ำอันเกาลัดปักตูดน้ำมันแหลมจริงๆนะทุกคนลูกมันคล้ายๆอูนิที่เขาไว้กินกับซูชิแหมว่ายูมันคือเงียบๆคือบ่มีเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวหันไปเบิ่งอีกเทียหนึ่ง
มีว่า อัน ก็ บัดใด พี่เอมารีแลนไล่คุบเป็ดหน่อย โอ
สงสัย้มื้อนี้จะได้กินเป็ดเป็นอาหารแลง
ย
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้
<laughs> กลัวที่ไหนได้
เพราะว่าภูมิต้านทานเราดี เออ ขี้หมูแท้
ได้
มาถุงน้อยๆถุงหนึ่งว่าแต่จะเอาไปทำอะไรกันกินดี
นั่นน่ะสิ ไปก่อนละ บายบาย